สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Toysnowa นะครับ และคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวเจ้านี่กัน โอเคครับ และนี่ก็คืองานปั้นเรซินนะครับ UCHIHA SASUKE นะครับ ด้านหน้านะครับก็เป็นรูปโลโก้ลาย art จางๆนะครับ เป็นรูป SASUKE กับพันปักษานะครับ ซึ่งมีภาษาญี่ปุ่นเขียนอยู่นะครับ ก็คนแปลไม่อยู่ครับตอนนี้ ก็น่าจะแปลว่า UCHIHA SASUKE นะครับ ก็น่าจะเป็นชื่อของ UCHIHA SASUKE เลยนะครับ ผมเดาเอา ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นงานปั้นเรซินนะครับ ของค่าย TIMOON_WORKSHOP นะครับ ก็เป็นโลโก้ด้านข้างนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ต้องบอกว่ากล่องมีขนาดใหญ่มากเลยครับ ของค่าย TIMOON_WORKSHOP เนี่ย ก็เป็นโลโก้เหมือนกันนะครับ น่าจะเขียนว่า UCHIHA SASUKE เหมือนกันนะครับ ซึ่งลาย art ของด้านนี้จางมากเลยครับ น่าจะเป็นซึซาเอโนะนะครับ ฝั่งนี้ ก็ส่วนด้านข้างก็เป็น TIMOON_WORKSHOP เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป unbox กันเลยดูดีกว่าครับ ว่ากล่องใหญ่ๆขนาดนี้ครับ มันจะอลังการแค่ไหนครับ กับ SASUKE ค่าย TIMOON_WORKSHOP โอเคครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับ ทั้งหมดที่ให้มาของ SASUKE นะครับ ค่าย TIMOON_WORKSHOP นะครับ กล่องใหญ่มากนะครับ แต่อุปกรณ์นะครับ มีจำนวนชิ้นที่น้อยมากนะครับ เพราะว่าแต่ละชิ้นนะครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์แต่ละชิ้นกันครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง สำหรับชิ้นแรกนะครับจะเป็นฐานที่มาพร้อมกับเจ้างูอาโอดะนะครับ ที่เลื้อยมานะครับโผล่จากดินนะครับเนี่ยครับ ก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับเนี่ยตอนเลื้อยออกมาก็มีหินแตกนะครับแล้วก็เป็นทรายนะครับซึ่งตรงรายละเอียดตรงทรายเนี่ยสวยมากเลยครับ detail งูก็สวยครับ หน้าดุมากเลยครับ ตานี่สวยมากเลยครับ และชิ้นที่2นะครับก็คือลิ้นของงูครับ ใหญ่มากๆเลยครับ ลิ้น2แฉกด้วยครับ ต่อมานะครับก็คือลำตัวของซูไซโนะนะครับซึ่ง part ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเหมือนเรซินใสนะครับก็จะมีความตะปุ่มตะป่ำนิดนึงนะครับสำหรับช่วงขานะครับ แล้วก็ช่วงตัวนะครับที่เป็นเรซินใสเลยนะครับแล้วก็เกาะไหล่นะครับที่มี part ไฟนะครับ ก็เป็นลำตัวของซูไซโนะทั้งตัวเลยนะครับมาเป็นตัวเลยครับขาดแค่หัวอย่างเดียวนะครับสำหรับลำตัวของเจ้าซูไซโนะนะครับ ก็ข้างในนะครับเหมือนจะมีรอยแม่เหล็กนะครับก็ต้องทำใจครับ สำหรับพวก part ที่เป็นเรซินใสนะครับก็ต้องทำใจเรื่องเป็นแม่เหล็กนะครับก็จะเห็นพวกเดือยพวกแม่เหล็กอยู่ครับเป็นปกติครับก็ต้องถ้ารับได้ก็ถือว่าสวยมากครับสำหรับเจ้า part ใส
Okay.
ต่อมาก็คือหัวของซูไซโนะครับ มาดู detail หัวกันครับ สวยมากเลยครับสำหรับหัวของซูไซโนะนะครับ เป็นสี part ม่วงใสหน้านี่ครับตาของซูไซโนะ เห็นแวบแรกนะครับก็รู้เลยครับว่าจมูกเนี่ยครับน่าจะหักง่ายมากครับเป็นอะไรที่ต้องระวังที่สุดแล้วครับสำหรับเจ้าซูไซโนะ น่าจะเป็นส่วน part ที่เป็นจมูกนะครับผม สวยครับโดยรวมสวยมาก ต่อมาชิ้นที่5ครับก็เป็นแขนนะครับของ SASUKE นะครับกับดาบคุซานางินะครับดาบประจำตัวของ SASUKE นะครับ แค่นี้ครับก็เป็นชิ้นส่วนก็เป็นถือดาบครับ ดาบเหมือนเป็นมีน้ำหนักเหมือนเป็นโลหะจริงๆเลยนะครับก็ทำออกมาสวยครับมีน้ำหนักด้วยครับโลหะไม่ใช่เบาๆนะครับตัวนี้ และต่อมาก็คือชิ้นที่6และชิ้นที่7ของ SASUKE นะครับ ก็นี่ครับหน้า SASUKE นะครับดู detail มีเลือดออกจากตาด้วยครับ ที่มาของคำว่าร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด สวยครับหน้า SASUKE เหมือนมากเลยครับ ตาเตอ paint ออกมาได้สวยมากครับสำหรับเจ้า SASUKE นะครับ แล้วก็จะมีหัวเปลี่ยนมาให้อีกหัวหนึ่งนะครับ ชุบ ก็เป็น SASUKE นะครับตอนที่ได้เนตรสังสาระแล้วนะครับ แล้วก็เนตรกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับ2เนตรเลย ก็เป็นหัวที่สามารถเปลี่ยนได้ครับ detail ผมหน้าตาเนี่ยครับเหมือนนะครับ SASUKE ถือว่าเหมือนนะครับสำหรับค่ายตีมูนสตูดิโอนะครับทำหน้าออกมาได้เหมือนมาก ต่อมาชิ้นที่8นะครับก็เป็นดาบของซูไซโนะนะครับกับมือนะครับ ด้านขวาของซูไซโนะครับที่มากับดาบนะครับนี่ครับยาวมากครับดาบ โอ้โห ดูทรงเราไม่น่าจะเข้าตู้ได้นะครับ เพราะว่าดาบยาวมาก สวยมากครับตรง detail ที่เป็นไฟครับดูครับไล่ไปไฟสวยมากครับ detail ของดาบซูไซโนะนะครับ ต่อมาชิ้นที่9นะครับก็เป็นส่วนลำตัวของ SASUKE นะครับ ก็สวยมากครับชุด SASUKE ด้านหลังก็เป็นสัญลักษณ์ประจำตระกูลอุจิวะนะครับ ที่หลัง SASUKE ครับ สวยครับ detail เชือกผ้าคาดเอวอย่างเงี้ยครับเหมือนมากครับซิป ถือว่าทำออกมาได้สวยมากครับสำหรับตัว SASUKE นะครับ
Okay.
สะพายปลอกดาบอยู่ข้างหลังนะครับ และชิ้นที่10กับ11นะครับ ก็เป็นปีกของซูไซโนะนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าปีกด้านไหนเป็นด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็มีน้ำหนักประมาณนึงครับ ที่ปีกนะครับก็จะมีเหมือนเป็น part ไฟนะครับ แล้วก็เป็นเรซินใสสีม่วงนะครับสวยมากครับชิ้นใหญ่มาก และนี่ก็เป็นปีกอีกด้านหนึ่งนะครับ สวยครับรายละเอียดปีกสวยมากครับตัว part ไฟที่อยู่ที่ปีกเนี่ยครับก็สวย มีความระยิบระยับครับเล่นกับแสง สำหรับตัวปีก โอ้โห ปีกเป็นแม่เหล็กนะครับเป็นชิ้นแม่เหล็กที่ใหญ่มากนะครับสำหรับปีกนะครับหายห่วงครับน่าจะยึดอยู่ไม่หลุดง่ายแน่นอนครับสำหรับปีก แม่เหล็กใหญ่มาก และสุดท้ายนะครับชิ้นที่12ครับก็เป็นแขน SASUKE อีกด้านหนึ่งนะครับ ที่มาพร้อมสายฟ้านะครับก็คือพันปักษานั่นเองนะครับก็เป็นเรซินใสนะครับที่เป็นพันปักษารูปสายฟ้า สวยครับชอบมากเลยครับ โดยส่วนตัวผมดูแว็บแรกผมรู้สึกว่าชอบ SASUKE ที่แบบพันปักษาประมาณนี้นะครับถ้าประกอบแล้วมันน่าจะดูสวยมากนะครับสำหรับพันปักษาที่เป็น part ใสแบบนี้นะครับ กล่องใหญ่มากนะครับแต่ว่าชิ้นอุปกรณ์ที่ให้มานะครับมีแค่12ชิ้นแค่นั้นเองนะครับ1โหลพอดีเลยครับแต่กล่องใหญ่มากครับดู ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าครับดูจากอุปกรณ์ที่ให้มาแล้วนะไม่น่าจะต่อยากนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่ากับ SASUKE ค่าย TIMOON_WORKSHOP
Let's go.
สำหรับชิ้นแรกนะครับจะเป็นฐานที่มาพร้อมกับเจ้างูอาโอดะนะครับ
ก็เป็นฐานนะครับที่มีความใหญ่มากเลยครับปกติฐานนะครับจะให้ไดโอรามามาเฉยๆนะครับ แต่อันนี้คือให้มาทั้งตัวเลยครับทั้งตัวงูเลยครับเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยนะครับ ฐานด้านล่างนะครับก็จะเป็นโลโก้ TIMOON_WORKSHOP นะครับแล้วก็เป็นเหมือนชื่อ SASUKE นะครับเพราะว่าเป็นเหมือนตรงกล่องเลยนะครับ แล้วก็เขียนคำว่า thank you นะครับ for your support and trust นะครับก็ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็เชื่อใจนะครับ ก็เป็น number นะครับ number ที่ 49 นะครับ จาก 260 นะครับ ก็มี 260 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น number ที่ 49 ครับ หนักมาก ต่อมานะครับก็เป็นลำตัวของซึไซโนะนะครับ ก็ชิ้นใหญ่มากนะครับ แต่ละตัวนี่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาประกอบเยอะครับ ให้มาแต่ละชิ้นครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ2ชิ้นนะครับ ก็ได้เหมือนเป็นรูปเป็นร่างนะครับสำหรับ ตัว SASUKE ตัวนี้นะครับ ฐานเนี่ยครับก็มีงูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวซึไซโนะแทบจะเป็นทั้งตัวนะครับสำหรับชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นลิ้นงูนะครับ ลิ้น2แฉกนะครับ ก็เสียบเข้าไปง่ายๆนะครับธรรมดาครับ ต้องระวังเขี้ยวมันนิดนึงนะครับเพราะว่าเขี้ยวนะครับ ค่อนข้างจะหักง่ายมากเลยครับตรงนี้ โดนนิดนึงมันจะหักง่ายมากเลยครับ เพราะฉะนั้นตอนยัดลิ้นเข้าไปก็ต้องระวังหน่อยนึงนะครับสำหรับ ลิ้นงูนะครับ ต่อมาชิ้นที่4ครับก็คือหัวซุไซโนะครับ detail สวยๆเลยครับ ก็เป็นแม่เหล็กครับใส่เข้าไปง่ายๆนะครับ หาร่องให้เจอแล้วครับแล้วค่อยปล่อยมือนะครับไม่งั้นจะหล่นมาแตก ก็เอียงหน้านิดนึงครับปุ๊บแม่เหล็กดูดแรงครับเข้าง่ายๆนะครับก็ตอนเสียบก็ระวังนิดนึงครับจมูกครับ ตรงนี้ก็เป็นเขี้ยวหักง่ายมากครับตรงนี้ก็เป็นจมูกนะครับที่หักง่ายมากครับต้องระวังนิดนึง ชิ้นต่อมาครับก็เป็นตัวของ SASUKE ครับ ก็เป็น SASUKE เท่ๆครับเป็นชิ้นเดียวใหญ่ๆเลยครับเหมือนตัวซุไซโนะเลยครับก็มาทั้งตัวเลยนะครับอันนี้ก็เป็น SASUKE ทั้งตัวเลยเหมือนกันครับก็มีเดือยตรงนี้ยึดนะครับก็ยืนอยู่บนหัวงูนะครับ ต่อมาครับก็เป็นมือด้านที่เป็นดาบนะครับ คือดาบนะครับก็เป็นมือที่อยู่ด้านหลังนะครับของ SASUKE เป็นมือที่เสียบเข้าไปแล้วก็ไขว้หลังนะครับก็เป็นแม่เหล็กครับเสียบเข้าไปง่ายๆธรรมดาครับ แล้วก็มืออีกข้างนะครับที่อยู่ด้านหน้าก็เป็นพันปักษานะครับตัวนี้ สวยมากๆ ต่อมาครับก็เป็นหน้า SASUKE ครับ ก็ detail สวยครับร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือด ต่อมาก็คือปีกของซุไซโนะครับ detail สวยครับ ระยิบระยับ ไม่รู้ว่าด้านไหนนะครับ ต่อมาเป็นปีกขวานะครับเพราะว่าเมื่อกี้คือปีกซ้ายตรงนี้ก็ต้องเป็นปีกขวาแน่นอนอยู่แล้วครับสำหรับปีกของซุไซโนะ และชิ้นสุดท้ายนะครับที่จะประกอบก็คือดาบของซุไซโนะครับ ก็เป็นดาบไฟนะครับเพลิง สวยเลยครับ เป็นเรซินใสสวยๆเลยกับมือของซุไซโนะนะครับ เสร็จแล้ว โอเคครับก็เสร็จกันแล้วนะครับกับการประกอบนะครับงานปั้นเรซินนะครับ SASUKE นะครับค่าย TIMOON_WORKSHOP นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าประกอบเสร็จแล้วสวยงามมากเลยครับอลังการด้วยครับสำหรับ SASUKE ตัวนี้นะครับโดย SASUKE นะครับเป็นตัวละครนะครับจากเรื่องนารูโตะนะครับเป็นเหมือนตัวเอกเลยนะครับเป็นเหมือนพระเอกคนหนึ่งเลยนะก็ว่าได้นะครับซึ่ง SASUKE นะครับเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากนะครับต่างจากพระเอกของเราครับนารูโตะนะครับแต่ SASUKE นะครับหลงผิดนะครับและใช้ชีวิตนะครับกับการเครียดแค้นนะครับแล้วก็ทำให้เข้าสู่ด้านมืดนะครับโดยจุดเริ่มต้นของ SASUKE นะครับก็เป็นเกะนินนะครับซึ่งอยู่ในทีมเดียวนะครับกับซากุระนะครับแล้วก็นารูโตะนะครับซึ่งเป็นพระเอกของเรานะครับโดยอยู่ภายใต้การควบคุมของอาจารย์คาคาชินะครับโดย SASUKE นะครับได้รับท่าไม้ตายนะครับที่ถ่ายทอดมาจากอาจารย์คาคาชินะครับซึ่งเป็นพันปักษานะครับและ SASUKE ครับก็เป็นคนในตระกูลอุจิวะนะครับ ซึ่งมีเนตรประจำตระกูลนะครับก็คือเนตรวงแหวนนะครับ ซึ่งต่อมานะครับ SASUKE นะครับได้เลือกเดินทางผิดนะครับ อยากจะได้พลังนะครับ ก็เข้าสู่ด้านมืดนะครับ และ SASUKE นะครับก็ต้องแตกหักกับพระเอกของเรานารูโตะนะครับ แต่นารูโตะนะครับก็จะพยายามตามตัวอยู่ SASUKE นะครับทั้งเรื่องนะครับ SASUKE ก็พยายามตามหาพลังนะครับ ที่จะสามารถต่อกรกับพี่ชายอิทาจินะครับจน SASUKE นะครับได้มาอยู่ถึงจุดนี้นะครับ ก็เป็นในเรื่องคร่าวๆนะครับของ SASUKE นะครับตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนะครับในเรื่องนารูโตะนะครับ ซึ่งในงานปั้นตัวนี้นะครับก็จะมากับงูนะครับ แล้วก็เจ้าซูซาเอโนะนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์สถิตนะครับ แล้วก็เป็นเทพสถิตร่างของ SASUKE ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งในเรื่องคร่าวๆนะครับของ SASUKE ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดดีกว่าครับว่า SASUKE ค่าย TIMOON_WORKSHOP นะครับ มันจะอลังการยังไง แล้วมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
Let's go.
อย่างแรกเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว SASUKE นะครับ ก็ต้องมาดูที่ฐานนะครับ ฐานก็จะมีความเรียบง่ายนะครับ ก็ตรงฐานก็จะเป็นลายสีม่วงนะครับ เป็นโทนเดียวกันกับตัวเลยนะครับ และด้านหน้าก็จะเป็นป้ายเพจนะครับ ที่ไม่สามารถเอาออกได้นะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนน้อยๆครับ ตัวนี้ปกติเพจจะเอาออกได้ ตัวนี้ก็ติดมากระฐานเลยครับสำหรับเจ้าตัวเพจตัวนี้นะครับ และหน้าเพจนะครับ ก็จะเขียนคำว่า UCHIHA SASUKE นะครับ แล้วก็เป็นคำอะไรยาวๆก็ไม่รู้นะครับ คนแปลไม่อยู่นะครับ ตัวฐานถือว่าทำออกมาได้ดีครับ ตรง part ที่เป็นหินนะครับ ก็สวยครับ ใหญ่ดีครับ แล้วก็อลังการนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยครับ ตรงฐาน แล้วก็ตัวงูนะครับ ตรงที่มันมุดออกมาจากดินหินแตก แล้วก็เป็นรอยทรายนะครับ ตรงรอยทรายก็ทำออกมาสวยนะครับ ผมชอบมากเลย ชอบมาจ้องตรงรอยทรายอ่ะ มันเหมือนเปื้อนทรายจริงๆเลยครับ หน้าตา detail ตัวงูครับ เกล็ดงูก็ถือว่าสวยครับ ลงสีครับ ตรงเขี้ยวนี้ต้องระวังเลยนะครับ บอกไว้เลยครับ เพราะว่าตอนที่เอาลิ้นเข้าไปประกอบนะครับ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนเขี้ยวนะครับ แล้วก็เขี้ยวหักได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตาของงูก็สวยนะครับ เป็นเขียวมรกตนะครับ ดูดุดีนะครับสำหรับตานะครับ ถัดขึ้นมานะครับ ก็มาดูที่ตัว SASUKE นะครับ ตัว SASUKE ครับ detail ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ทั้งดาบนะครับ ทั้งตัว SASUKE นะครับ แล้วก็ที่ตรงที่ผมชอบสุดก็คือตรงพันปักษานะครับ และในส่วนหัวนะครับ ก็ยังมีมาให้เปลี่ยนอีก2หัวนะครับ ก็เป็นหัวธรรมดาที่เป็นตาเป็นเลือดนะครับ แล้วก็เป็นหัวพิเศษนะครับ ที่เป็นเนตรสังสารานะครับ ก็ถือว่าดีงามเลยครับ ต่อมาก็คือตัวซุไซโนะครับ ก็เป็นตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ก็เป็น part ใสที่สวยมากนะครับ ก็อาจจะมีเป็นบางจุดบ้างนะครับ ที่เราเห็นเหมือนมองเข้าไปแล้วก็เป็นเห็นเป็นรอยแม่เหล็กครับ ก็เป็นธรรมดาของ part ใสนะครับ ก็ตรงเกราะตรงอะไรก็ทำออกมาเป็นลายไฟที่เป็นเรซินนะครับ ไล่ระดับเรซินความเข้มนะครับ ก็จะสังเกตที่มือมันก็จะเข้มหน่อยนะครับ ตรงเกราะตรงตัวก็จะจางเข้ามาหน่อยครับ ก็ไล่สีโทนนะครับ ตรงปีกก็จะเป็นจางๆนะครับ ก็พอเปิดกับไฟครับ มันก็จะสะท้อนสวยครับ ปีกครับ แล้วก็ตัวดาบนะครับ ที่เป็นเรซินออกเข้มๆออกจะเหมือนจะเป็นโทนเลือดหมูหน่อยนะครับ ก็เป็นสีม่วงตัดกันเป็นทั้งหมดเป็นโทนสีม่วงนะครับ แต่ก็จะไล่สีออกมาได้ดีนะครับ ถือว่าสวยเลยครับสำหรับตัวซูไซโนะนะครับ หน้าของซูไซโนะก็สวยครับ แล้วก็ที่ต้องระวังจริงๆครับคือจมูกนะครับ แต่นิดเดียวมันจะหักง่ายมากเลยครับสำหรับจมูกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนประกอบก็ต้องระวังตรงในส่วนของจมูกของซูไซโนะให้ดีนะครับ ซึ่ง SASUKE นะครับค่ายตีมูนะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะท่าแอคชั่นนะครับ ผมเนี่ยชอบท่าแอคชั่นของ SASUKE ตัวนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันลงตัวครับ มีทั้งเจ้างูยักษ์นะครับ แล้วก็ซูไซโนะนะครับ รวมถึง SASUKE นะครับที่มีพันปักษาตั้งเด่นนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเลยครับ ตัวนี้เสียดายอย่างเดียวครับที่ไม่มีไฟนะครับ และข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ก็คือราคาไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ได้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนะครับ ที่ประกอบมานะครับ แล้วดูลงตัวและใหญ่มากๆเลยครับสำหรับค่ายตีมูลนะครับ ซึ่งนารูโตะของตีมูลนี่ก็ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่า SASUKE ตัวนี้นะครับ SASUKE ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ หาตู้หาอะไรนี่ถือว่ายากมากนะครับสำหรับ SASUKE ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าใหญ่ไปแล้วมันจะดีหรือเป็นข้อเสียนะครับ แต่ข้อเสียหลักๆเลยนะครับ ที่ผมไม่ชอบของเจ้างานของค่ายตีมูลนะครับ ก็คือมันไม่มีป้ายเพจนะครับ ซึ่งปกติงานปั้นทั่วไปนะครับ มันจะมีป้ายนะครับ บอก run number หรือป้ายเพจสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีแค่เลข run บอกใต้ฐานนะครับ แต่ก็ไม่มีป้ายอะไรออกมาให้เหมือนค่ายอื่นนะครับ แต่โดยรวมนะครับก็ถือว่า SASUKE ตัวนี้ผ่านครับ ก็เป็น SASUKE อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าเก็บมากนะครับของค่ายตีมูลนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมชอบท่าแอคชั่นมากนะครับ ถ้าท่าแอคชั่นมันโดนเนี่ยยังไงก็โดนครับสำหรับผม และตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่อลังการมากนะครับ แต่งานปั้นตัวนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เก็บนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีงูนะครับ และแม่หมีเป็นคนกลัวงูนะครับ ซึ่งนอนๆอยู่ตื่นมาครับ เจองูก็อาจจะช็อกได้นะครับสำหรับคนที่กลัวงูมากๆนะครับ และสุดท้ายนะครับก็ต้องขอบคุณน้องไปนะครับ ที่ให้ SASUKE ตัวนี้มารีวิวนะครับ แต่เสียดายนะครับที่ไม่สามารถอยู่บ้านหลังนี้ได้นะครับ เนื่องจากแม่หมีกลัวงูนะครับ โอเคครับ ส่วนวันนี้ครับก็ต้องลากันไปแล้วนะครับ กับเจ้า SASUKE ค่าย TIMOON_WORKSHOP นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel TOYSNOWA นะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้ามาจอยกันนะครับ ในกลุ่มคนรักของเล่นของสะสมนะครับ ช่องทางการจอยนะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าคนรักของเล่นของสะสมนะครับ แล้วยังไงครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
SASUKE の血をちょいと垂らして。
お前はもう死んでいる。何？
残りたい、生き残りたい、まだ生きてたくなる。閉鎖の導きで今詰め合った。生き残りたい、途方に暮れてひらにかれてゆく。本気の体見せつけるまで私眠らない。